วันอาทิตย์แล้วนะ แต่ละวันแต่ละ สัปดาห์ก็ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ รู้สึกว่าเวลามัน ผ่านไปรวดเร็ว ทำอะไรก็ยังไม่เสร็จเป็นชิ้นเป็นอัน บางทีก็หมดวันแล้วนะ บางทีเราจะมีความรู้สึกอย่างนี้นะ ดังนั้นในเวลามีคุณค่ากับเรานะ ว่าเราให้ความสำคัญ อะไรกับ ชีวิตเรานะ นั่นก็แค่ทำหน้าที่ ของเราให้ดี บางคนที่มี อุปนิสัยมีความขยันนี่ก็ขยันนะ บางคนที่ขี้เกียจก็ขี้เกียจอยู่อย่างนั้น บางทีเราก็ต้องรู้จัก ปรับปรุงตัวเอง รู้จักที่จะ แสวงหาประโยชน์ให้กับตัวเอง สิ่งที่ทำได้ก็คือฟื้นมันนั่นแหละ มีความตั้งใจมีความ แน่วแน่นะ ไม่เอาอารมณ์มาเป็นประมาณ เกิน จะโจมส่ง อารมณ์หลายคนหลายท่านนะ บางทีเรื่องการศึกษาภายนอกกับ การศึกษาภายในนี่มันก็ ไม่ค่อยไปด้วยกันนะบางที บางคนก็ แม้ว่าขยันนะใช้กำลังมาก แต่ว่าสมองมันก็ไม่ค่อยอยากจดอยากจำสักเท่าไหร่ ใช้ความภาคเพียรมาก บางคนก็มา ปนเปกัน ระหว่างการประพฤติปฏิบัติกับการ ที่ต้องท่องอ่านหนังสือนี่ทำยังไงนะ งั้นเราก็ต้อง <coughs> รู้จักแบ่งเวลานั่นแหละ เวลาไหนเรา ควรทำอะไร อ่านไปศึกษาไปก็ ทำความเข้าใจกับมันไปนะทั้ง ภายนอก เป็นบทเรียนเป็นหนังสือ ทั้งจิตใจภายในของเราด้วยนะ สำคัญก็คือจิตใจภายในของเรานั่นแหละ ว่าเรานั้นตั้งจิตไว้ยังไง เราศึกษาเรียนรู้ก็เพื่อให้เราได้รู้สภาวะรู้ชื่อ ใส่สีตีไข่ให้มัน เป็นบัญญัติเป็นสิ่งที่เราได้ เอามา ปฏิบัติเป็นการพิสูจน์ นะเป็นการให้เราได้รู้แนวทางวิธีการ ในการที่เราได้ฝึกฝนได้ศึกษานะ งั้นถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้นี่มันก็พาให้เราหลงทางได้นะ แล้วก็หลงทางได้ง่ายด้วยบางที บางคนบางท่านก็ยัง ถ้า การปริยัติไม่แน่นเนี่ยบางทีก็ทำให้เราหลงทางได้ นั่งสมาธิก็ เอาแต่ความสงบอย่างเดียวเนี่ย จะมานั่งสมาธิหลับตาเพื่อละกิเลสอย่างนี้นะ ซึ่งมันก็เป็นคนละเรื่องกันนะ แม้ว่าสมาธิมัน เป็นหนึ่งในองค์มรรคนะ มันไม่ใช่แค่ว่าต้องการแค่อย่างเดียว อย่างอื่นนี่เราก็ต้องทำด้วย การ พัฒนาทางด้านอื่น <coughs> ทางด้านศีลอย่างนี้ ตัวสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ มันเกิดความเป็นอัตโนมัติ เกิดความ เป็นปกติขึ้นมา นั่นถ้า ไปมันก็ต้องไปด้วยกันครบองคาพยพมาแหละ ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันขาดไป แต่ว่า มันไม่ได้ไปตามดั่งใจคิดอย่างนี้ก็แสดงว่าเรา ใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ถูก กับระบบ ไม่ถูกทั้งองคาพยพ นั้นมันต้องไปด้วยกัน ทั้งกายวาจาใจนะ ตัวมรรคเองก็คือตัวศีลสมาธิปัญญานะ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้นะ ในการที่เราได้ดำเนินชีวิตไปนะ เราจะทำอะไรอยู่ก็ตาม มันก็เป็นเครื่องดำเนินชีวิตของเราให้มันเกิดความสมดุลนั่นแหละ มันไม่ได้ไปขัดแย้งกับธรรมชาติอะไรนะ นั่นเราจะทำอะไรเราก็ ทำไปตามหน้าที่ของเรา จะเรียนก็ เรียนให้มันมีความรู้มีความเข้าใจขึ้นมา ขณะเดียวกันก็กลับมาศึกษามารักษาใจเรา ใจเรามันก็เหมือนกับได้เรียนอย่างเหมือนกัน เขาเรียกว่าเป็นเสขบุคคลนะ ที่จริงเสขบุคคลท่านใช้ตั้งแต่ พระโสดาบันถึงพระ อนาคามีขึ้นไปนะ พวกเราก็ถือว่า ถ้าเรากลับมาเรียนรู้ความจริงเนี่ยนะเรียนรู้กายเรียนรู้ใจของเราเนี่ย ก็ถือว่ามี ปรมัตถอารมณ์ มีรูปนามเป็นอารมณ์ เป็นเสขบุคคลน้อยๆนะ ที่เราได้ศึกษา มันมีความสลับซับซ้อนมีความเข้าใจได้อย่างยากนะ ขนาดว่า มี ตัวหนังสือมีสูตรท่องจำเนี่ยเรายังเข้าใจยากนะ เรื่องรูปธรรมนะ มันไม่ต้องพูดถึงเรื่องนามธรรมข้างในหรอก มันละเอียดลึกซึ้งมากมายกว่านั้นเยอะ นั้นเราก็ดำเนินชีวิตของเราให้มันเป็นปกตินั่นแหละ มีความอยากมีความคาดหวัง มีความตั้งใจได้แต่ว่าเราไม่หวังผล หวังผลกับมัน ก็คือสร้างเหตุ สร้างเหตุให้มันดี อะไรที่มันเป็นเหตุ แล้วก็ทำเหตุตรงนั้นนะ อะไรที่มันเป็นคนละอย่างกันเนี่ย เป็นคนละเหตุกัน เรา ก็ไม่ทำสิ่งนั้นนะ เพราะว่าผลกับเหตุนี่มันต้องไปด้วยกันนะ เราต้องการความสงบอย่างเนี้ยความสงบเป็นผลที่เราต้องการใช่ไหมล่ะ แต่ว่าต้องดูว่าเราสร้างเหตุยังไง ถ้าไม่เคย นั่งสมาธิเลยไม่เคยมีสติเลยอย่างนี้มันจะเกิดความสงบได้ยังไง มันก็แค่เป็นความหวังลมๆแรงๆมันก็ไม่ประสบความสำเร็จได้นะ เราต้องการที่จะร่ำรวยอย่างนี้ รวยก็ต้องมีความ ขยันเห็นไหม มีความขยันมีการรักษาที่ดี มีเพื่อนที่ดีใช้ชีวิตให้มันสมดุล นะรู้จักลงทุนรู้จักเก็บหอมรอมริบ นะรู้จักที่จะบริหารจัดการ นะทรัพย์สินเงินทองของเรา ที่ได้มาเนี่ย มันก็เหตุที่มันตรงกับผล บางทีเรา ชอบหวังอะไรเขาเรียกว่าลมๆแรงๆเขาว่า บางคนก็หวังกับโชคกับลาภ กับหวยกับหุ้นกับการลงทุนอะไรต่างๆไป บางทีมันก็ค้ากำไรเกินควร ถ้าเราไม่ขยันไม่อดทนไม่ทำมาหากินนี่มันก็เป็นเรื่องยากนั่นแหละ ที่มันจะร่ำรวยขึ้นมาได้นะ เหมือนอย่างเราต้องการสุขภาพที่มันแข็งแรงนี่แหละ แต่ว่าเรากลับไม่ออกกำลังกายเลย ทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ พักผ่อนไม่เพียงพอ อารมณ์ สุดฉุนเฉียว อารมณ์บิดเบี้ยว อารมณ์ไม่ดีอยู่บ่อยๆ มันก็เป็นการ ทำลายตัวเองละ แม้ว่าเราจะมีความคาดหวังอย่างนั้นก็ตาม แต่ว่า มันก็ไม่ได้เดินตามทาง ไม่ได้ไต่ตามทางไป ในชีวิตของเรานี่มัน พระเจ้าท่านสอนให้เรานั้นอยู่อย่างเรียบง่ายนะ อยู่อย่างรู้เท่าทัน อยู่อย่าง แบ่งปัน อยู่อย่างมีความสุขนะ ความสุขก็คือเป็นความสุขใน ปัจจุบันนั่นแหละ ที่ทำให้กัตถประโยชน์เนี่ยประโยชน์ที่มันได้ในปัจจุบัน นะ หรือว่าประโยชน์ที่มันเป็นสัมปรายภพนะ มันมีหลายส่วนนะ จนถึงประโยชน์สูงสุดนั่นแหละ คือนิพพานอย่างนี้นะ อันนั้นเราไม่ใช่มองแค่ใกล้ๆนะ มองแค่ใกล้ๆก็ นั่นแหละ ความมี จิตใจที่มัน เบิกบานที่มันแจ่มใส ที่มันเป็นกุศลอยู่ภายใน ในแต่ละวันนี่มันจะมีทั้งฝ่าย ดีฝ่ายไม่ดีฝ่ายที่เป็นกุศลฝ่ายที่เป็นอกุศลที่มันเกิดขึ้น ปรุงแต่งในใจเรา นั้นการศึกษาคือการที่เราได้เรียนรู้เท่าทัน สิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ว่า เรา ไปเรียนรู้แค่ ช่วงใดช่วงหนึ่งสั้นๆ จริงมันต้องเรียนรู้ทั้งวันนั่นแหละ ยังมีหนุ่มคนหนึ่ง เมื่อคืนนะ ท่านนั่งสมาธิ1ชั่วโมงอย่างนี้แล้ว23ชั่วโมงนี่ทำยังไงนะ จะไม่ใช่ว่าเราปล่อยใจไปตามกิเลสหรืออย่างนี้ นั่นบอกแล้วว่าการปฏิบัติมันไม่ใช่แค่30นาทีหรือ1ชั่วโมงนะมันต้องทำทั้งวัน นะเราสามารถที่จะได้กลับมาระลึกรู้กายใจของเราบ่อยๆได้ทั้งวัน ในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะ มันไม่มีอะไรที่มันไม่ใช่การ ปฏิบัตินะทุกอย่างมันเป็นการปฏิบัติทั้งนั้นนะ การที่เราได้ศึกษาได้เรียนรู้เท่าทันมัน ทำหน้าที่ของตัวเอง ถ้ามันหย่อนมันก็ตึงขึ้นมา ให้มันเข้มข้นขึ้นมา ถ้ามันตึงไปก็ผ่อนมันลงไปอย่างนี้ บางคนก็ขยันอดทนดีนะ ชอบนั่งสมาธิชอบปฏิบัติอย่างนี้ แต่บางทีเราทำไปด้วย ความอยากนะ ทำไปด้วยความคุ้นชินเรา บางทีก็หลงจมไปในสมาธินะไปในความสงบ นั่งแป๊บเดียวนี่ก็ ใจมันวิ่งถวิลหาแต่ความสงบแล้วนะ เป็นเหมือนกับยาเสพติดอย่างหนึ่งนะ หนักกว่าคนติดยาอีกนะคนติดสมาธินะ นั่นก็ต้องลดมันลงไปแสดงว่าใจเรามันไม่เป็น ปกติแล้วอย่างนี้ หรือบางคนก็ไม่มีความ สงบเลยมีแต่ความ เบื่อความปวดความเมื่อยความมึนแต่ก็อดทนทำมัน ไม่เอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้ง เอาความ ถูกต้องเอาความที่ว่าเราได้ดำเนินมานี่แหละ ก็จับหลักไว้ง่ายๆนะ การสำรวมอินทรีย์การมีความภาคเพียร นะ ก็เรียกว่าเป็นชาคริยานุโยคนะ มีความภาคเพียรมีความตื่นอยู่ อันนี้เป็นการกระทำที่มันไม่ผิดนะ แต่ว่าก็ต้องขยันอย่างรู้เท่าทันนั่นแหละ ขยันอย่างรู้เท่าทัน ขยันในการทำกิจ อย่างที่เคยพูดให้ฟัง ขยันในการทำกิจทำหน้าที่ของเรา ในขณะเดียวกันก็ต้อง ฝึกที่จะทำจิตด้วย บางอย่างเราทำได้เราก็ทำ บางอย่างทำเต็มที่แล้ว ก็ต้องวางแล้วทีนี้ อย่างเราอ่านท่องหนังสือเนี่ยบางทีมันตั้งใจท่อง นะแต่มันไม่ค่อยจำสักเท่าไหร่ นั่นคือเราได้ทำกิจเต็มที่แล้ว ต่อไปก็ต้องทำจิตเท่านั้นเอง ก็ช่างมัน มันไม่จำก็ช่างมัน จำไม่จำก็เป็นเรื่องของสัญญาขันธ์อย่างนั้น ถ้ามันเราทบทวนบ่อยๆคุ้นชินกับมันบ่อยๆกับภาษาบาลีกับ ภาษาไทยทำความเข้าใจกับมันบ่อยๆแล้วมันก็จำได้ของมันขึ้นมานะ ที่เราจำยากก็เพราะว่า มันไม่ค่อยคุ้นชิน วันหนึ่ง24ชั่วโมงเรา อยู่กับมันแค่30นาทีแค่ชั่วโมงเดียวอย่างนี้มันก็น้อยเกินไป ไม่ถึง1ใน3อันนั้น คนที่เขา จำได้ท่องได้ก็แสดงว่าเขาก็ทำมาเยอะ นั่นเราก็ต้องดูกำลังดูศักยภาพของเรา นั่นแหละใส่ ความภาคเพียรความอดทนนั่นแหละลงไป ได้ไม่ได้ก็ช่างมันผลเป็นยังไงก็ช่างมัน แต่ว่าเราได้สร้างเหตุแล้ว นั่นอย่างอื่นก็เหมือนกัน ในการปฏิบัติการภาวนานี่ก็เหมือนกัน เราได้สร้างเหตุแล้วเนี่ย ผลยังไงก็ช่างมัน ขอแต่ว่าให้มันมีความมั่นคง มีความซื่อตรงมีความคงที่ไป อย่างพระโพธิสัตว์อย่างเนี้ยนะท่านไม่มีความ ละระหว่างทางนะ ไปกลางทะเลทรายนะ ไปกับหมู่เพื่อนกลางทะเลทรายเนี่ยก็ขุด นะขุดน้ำลงไป ขุดลงไปอย่างนั้น นะขุดไปเนี่ยโอ้ไปเจอ หินที่มันขวางอยู่ ถ้าหยุดขุดตรงนั้นก็คงตายไปทั้งหมดแล้วนะ แต่ว่าท่านก็ไม่หยุดนะ ขุดลงไปทะลุหินลงไปอีกนะ น้ำก็พุ่งออกมาทีนี้ ทำให้รอดมาได้ทำให้หมู่เพื่อนในรอดขึ้นมาได้ ถ้าท่านหยุดกลางทางนี่ก็ คง ไม่ประสบความสำเร็จนะ นี่เหมือนกันชีวิตของคนเราเนี่ยมัน มักจะมีอุปสรรคขวากน้ำอะไรเข้ามากั้นขวาง งั้นเราก็แค่ได้ทำหน้าที่ของเรานั่นแหละ นะมีความขยันมีความอดทนนะ มันไม่เสื่อมจากคุณงามความดีไปได้หรอก เราอย่าจอดกลางทาง ทำอะไรก็ให้มัน อย่าเป็นคนจับจุดนะ ทำอะไรก็ทำให้มันดี ทำให้มันดีที่สุดตามความสามารถตามสติ ปัญญาตามกำลังของเรานี่แหละ เราทำได้อย่างนี้มันก็จะ ประสบความสำเร็จได้ทั้งทางโลกทางธรรมการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเอาอุปสรรคปัญหานั่นแหละมาเป็นยา มาเป็นยาใจมาเป็นเครื่อง ฝึกฝนนะเป็นเครื่องขัดเกลาเรา นะแล้วก็ให้พวกเรานั้นได้ตั้งใจนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน